เร็วๆสิ แต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อย ถ้าคุณแพมถามเนี่ย ให้พวกแกบอกว่าพวกแกได้เงินเดือนแค่9,000นะ ถ้าใครพูดนอกเหนือจากนี้ ฉันไล่ออกแน่ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ดี สวัสดีค่ะคุณแพม
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ปกติคนงานที่นี่ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เขาชอบวิ่งออกกำลังกายกัน คุณแพมมาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันขอพูดตรงนี้เลยแล้วกัน พอดีผลประกอบการปีนี้บริษัทของเราไปได้ดี ฉันเลยอยากจะปรับฐานเงินเดือนให้พนักงาน พวกคุณได้เงินเดือนคนละเท่าไหร่คะ
คุณแพมถาม ตอบคุณแพมสิ พวกเขาได้เงินเดือน 9,000 ค่ะ
ฉันถามพนักงานค่ะ ตกลงพวกคุณได้เงินเดือนคนละเท่าไหร่
ได้9,000ครับ แต่ผู้จัดการจ่ายเราแค่ 7,000 บาทครับ
7,000
คุณแพมคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
คุณไปคุยกับฉันที่ห้อง เดี๋ยวนี้
แกอยากลองดีกับฉันใช่ไหม เดี๋ยวเจอกัน ฉันทำมา3 เดือนแล้วค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจ คุณพูดมาได้ยังไงคะ คุณเป็นหัวหน้านะคะคุณกิ๊ก คุณทำแบบนี้แล้วใครมันจะนับถือคุณ เขามาทำงานให้เรา ใช้หยาดเหงื่อเพื่อแลกกับเงิน กว่าจะหามาได้ในแต่ละบาท คุณรู้ไหมว่ามันต้องลำบากแค่ไหน พวกเขามาหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัว เดิมทีเงินเดือนก็น้อยอยู่แล้ว คุณยังกล้าโกงเขาอีก ฉันถามคุณหน่อยเถอะ คุณยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าคะ
ฉันผิดไปแล้วค่ะ คุณแพมจะลงโทษฉัน จะหักเงินเดือนฉันก็ได้ค่ะ
ปัญหานี้คุณเป็นคนสร้างขึ้น คุณก็ต้องแก้มันเอง คุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ
เดี๋ยวฉันจะเอาเงินทั้งหมดไปคืนให้คนงานค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่
12,000ค่ะ
คุณเอาเงินนี้ไปให้พวกเขา แล้วบอกว่าเป็นคำขอโทษจากฉัน
ได้ค่ะ ฉันจะเอาไปให้เดี๋ยวนี้ละค่ะ ไม่เป็นไร ตามสบาย ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่ฉันทำไม่ดีกับพวกคุณไว้ ฉันพร้อมจะแก้ไข และพร้อมเป็นหัวหน้าที่ดีของพวกคุณนะ นี่เป็นเงินเดือนของพวกคุณที่ฉันหักไป ในซองนี้มีเงินอยู่ซองละ 6,000 ลองนับดูนะว่าครบไหม
ครบครับ
งั้นฉันขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะ เฮ้ย อยู่ๆก็ได้เงินไปใช้ฟรี นี่คุณแพมมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เอาเงินฉันคืนมา ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสคุณ แต่คุณทำกับฉันแบบนี้เหรอคะ
คุณแพมคะ
หุบปาก หมดโอกาสแก้ตัวแล้วค่ะ วันนี้ฉันเสียเวลากับคุณมามากพอแล้ว พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานนะคะ ฉันขอไล่คุณออก เพราะบริษัทของฉันไม่ต้องการคนที่นิสัยแย่ๆแบบคุณค่ะ อ่ะ
ผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับ แล้วอีกอย่างเงินเดือนผมก็ได้กลับมาครบแล้ว
เก็บไว้เถอะค่ะ ถือเป็นคำขอโทษจากฉัน ที่ทำให้พวกคุณมาเจอหัวหน้าแย่ๆแบบนี้
ขอบคุณนะครับคุณแพม